Nature Plus เขาเป็นสารธรรมชาติ ฉีดไปด้วยแล้วเลียไปด้วยได้ ไม่มีสารเคมี น้องบูลด็อกที่มาพักกับเราเนี่ย2 อาทิตย์หายเลย ไม่คัน ไม่ต้องกินยาไม่ต้องอะไรด้วย เลี้ยงบูลด็อก2ตัวเบนกับเฟรดบูลด็อกนิ้วเขาจะกว้าง มันจะแพ้ง่ายก็เอาสเปรย์เนเจอร์พลัสมาใช้ได้ผลอาบน้ำด้วยฉีดสเปรย์ด้วยเขาก็หายขนเขาก็ดี ที่สำคัญคือเนเจอร์พลัสเขาเป็นสารธรรมชาติ บางครั้งเราฉีดให้เขาเขาเลีย แล้วก็ไม่เป็นไรหรอกมาเช็ดตรงตาตรงปากตรงหูไม่แพ้ ใช้แล้วมันดีขึ้นเรื่อยๆ เราเน้นดูแลมากกว่าให้ไปหาหมอ ลูกค้าที่มาพักที่โรงแรมเขาวิ่งกับหญ้าตรงเท้าเราฉีดให้หมดเลย น้องจะไม่คันเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ถือว่าดีมากๆ อันนี้เราใช้แล้วก็บอกต่อ เราใช้ Nature Plus เองด้วยและขายด้วย 2 ปีละ ใช้ง่ายนะ เป็นตัวสเปรย์อยู่แล้ว ก็เอาผ้าชุบน้ำนิดนึง แล้วก็เอาสเปรย์ใส่อ่อนๆ มาเช็ดที่ตาเขาตรงรอยย่น ตรงหูใบหู หลังใบหู ตรงซอกเท้า แนะนำว่าให้ใส่คอล่านิ่มให้เขา ไม่ให้เขาเลียยาจะได้ทำงานได้เต็มที่ น้องแมวที่มีปัญหาบางตัวเชื้อราหูดำมีกลิ่นเหม็นอันนี้ก็ใช้ได้ เช็ดตามตาตามหู ตามใต้ท้อง ถ้าเช็ดตานี้ไม่อักเสบ มันไม่ใช่สารเคมี ตอนนั้นแมวมีปัญหาใช้ Nature Plus ผสมน้ำแล้วเช็ดแผลที่ปากไม่เป็นไรเลยแล้วแผลหายเร็วสัตว์เลี้ยงอยู่กับเราตลอดเวลา Nature Plus ไม่มีสารเคมี ปลอดภัยทั้งลูกเราทั้งเรา ไม่มีใครอยากใกล้สารเคมี เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ถือว่าดีมากๆ Nature Plus สัตว์ปลอดภัยไม่ต้องพึ่งยาเคมี